สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆวันนี้ครับนี่บรรยากาศยามสายๆวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ นี่ครับทั้งบ่าวเทค 21 นิ้วบ่าวเทค 12 นิ้วนะครับทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามา สดๆทุกวันนะครับนี่ครับ นี่ก็เตรียม packing ครับบ่าวเทค 12 นิ้วนะครับเป็น1คูณ1หรือว่าชอบเป็น sub bass เป็น 9,999 บาทนะครับตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานบ่าวเทค 21 นิ้วงาน top นี่ครับ มันเป็นเสียงกลางครับนี่ครับเสียงกลาง นี่ครับ ตู้พร้อมดอก 5,999 บาทครับดอก 600 วัตต์ไว้ 3 นิ้วนะครับ 600 พัด แหลมเป็นคอม 50 ปากลายเล่ปากดอทเอายกปากดอทหน่อยปากดอทนี่ครับให้ดูครับ นี่ครับ นี่สดๆทุกวันนะครับนี่ปากดอทเป็นแบบนี้ครับนี่เป็นปากตัวใหญ่เลยครับนี่ครับ นี่ครับปากดอทแบบนี้ครับนี่ นี่นะครับ เอาให้อ้วนเอาไปด้วยหน่อย ยิ้ม ให้อ้วนเอาไปเทียบเลยเอาที่สต็อกมาด้วย นี่ครับนี่ เอารุ่นนี้มาด้วยครับนี่ เนี่ยเป็นปากดอทนะครับ ยกไปตัวนี้ครับ ให้เอาที่สต็อกเอารุ่นนี้มาด้วย เดี๋ยวส่งรูปมาดูก่อนนะวัดขนาดไม่เท่ากัน
ครับผม
นี่ครับปากดอทครับนี่ครับ มันจะแบบนี้มันจะเหมือน กระพุ้งแก้มเนาะ
ครับผม
มันจะใหญ่ขึ้นครับนี่
ครับผม
ที่เราใช้เนี่ยลองทำรวบเลย
ครับผม
ทำกุ้งแก้มใหญ่นี่ครับนี่มันจะทำให้เสียงมัน
ครับผม
เนี่ยเสียงมันออกชัดเนาะ นี่ครับนี่
ครับ
นี่ครับนี่รุ่นหนานะนี่ นี่ครับนี่ปากเรียกว่าปากดอดใส่คอม50ได้ครับนี่ นี่รุ่น VM ที่เราใส่ในตู้นะนี่เดี๋ยวนี่ปากตัวนี้เลยนะครับนี่ใส่ในตู้ตัวนี้ ดอกก็เป็นรุ่น ทำใหม่ครับทำตบตู้ใหม่ดิแบบนี้ ตบตัวแบบอาจารย์เลเก้นะเมื่อวานนี้ อาจารย์เลเก้ก๊อปปี้โชว์เลยอาจารย์เลเก้ ตัวนี้เท่าไหร่อาจารย์เลเก้มาถามตู้ เดี๋ยวอาจารย์เลเก้ครับ นี่สาวกเครื่องเสียงก็ดูนี่ว่าอาจารย์เลเก้คือใครนะครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวพี่ชายฟ้าแฝดของอาจารย์เลเก้ครับนี่อาจารย์เลเก้ นี่ก็เตรียม packing ส่งเมื่อวานนี้ไลฟ์สดมือสองนะเมื่อวานนี้ครับ นี่ก็เตรียมโอตู้ TTE ประมาณ 4,900 ครับนี่ตู้แท้แบบนี้ ครับบรรยากาศจำเอาน้ำลงยังน้ำ เอาปากไปให้นะปากไปให้ ฮะ เอาน้ำลงยัง
ยังครับ
เอาน้ำลงแล้วเอาของสิรถยังไง โอ้ไปแล้วเฮียอ้วน ไม่เอาน้ำลงแล้วจะเอาของสรถมายังไง <laughs> โทรหาริม โทรหาหน่อยของ ไปเอาสินค้า ไปส่งสินค้าลูกค้าเอาที่โกดังไปส่งลูกค้า ของเต็มรถแล้วจะส่งยังไง <laughs> นี่ครับบรรยากาศวันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับ คืนนี้กับอะไรนะ ระเบียบวาทศิลป์พรุ่งนี้ห้ามพนักงานลางานนะพรุ่งนี้ โอ้ยเล่นอยู่ใกล้ๆครับนี่ใกล้ๆกับร้านใกล้ๆกับโกดังใกล้ๆกับสนามฟุตบอลครับ วันนี้สนุกสนานแน่นอนครับวันนี้ครับกับทีมงาน ลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจกับทีมงานครับ พรุ่งนี้อย่าไปหน้าเวทีนะแบงค์ นี่ครับเตรียม packing ส่งลูกค้านะครับวันนี้ บรรยากาศยาม สายๆหนึ่งวันครับที่อุบลราชธานีนะกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ บาวเทค 9,999 บาทนะครับ ตู้ต่อ1ใบใบละ 9,999 บาท 21 นิ้ว ไว้ 5 นิ้วนะครับ ออเดอร์เกือบ100ใบเลยนะครับนี่ดิมออเดอร์เกือบ100แล้วนี่ โอ้ออเดอร์เกือบ100ใบแล้วออเดอร์ นี่ครับ นี่ครับนี่เราทำไว้ออกแบบหน่อยเพื่อให้พอดีกับนี่ครับนี่ เวลาวางใส่ดีมหน่อยนี่เวลาวางใส่กับตู้เบียร์จะพอดีกันแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ จะพอดีกันแบบนี้เป๊ะเลยครับเนี่ย วันนี้ก็เตรียมส่ง18 นิ้วอีกครับ เหยียบ20 กว่าใบ ทยอยส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามานะครับ สดๆทุกวันที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ 0856313001 0927566497 สดๆทุกวันสดๆทุกคลิปสดๆทุกโปรโมชั่นนะครับนี่ โทรหามากลับบ้านหรือยัง ดีม มันหมดอยู่แล้วกระบะก็หมด โทรกลับมาเลยมาเลยรถกระบะก็หมดแป๊บเดียว8ใบเอง กับพีเอสหมด วิ่งไปวิ่งมาขับกลับมานี่เร็วกว่านะ ไม่ต้องเปลี่ยนรถได้อยู่ได้อยู่ หรือจะเอาน้ำไปลง นี่ครับ นี่ครับนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับนี่ กลับมาร้านก่อนไปเอาแป๊บเดียว นี่ บาวเทค12 นิ้วนะครับนี่ครับเป็นรุ่น600 วัตต์8 โอห์ม นี่ครับตัวนี้ครับนี่12 นิ้วดูครับดูงานซีครับ หูจับเหล็กนี่ครับสวยๆลูกยางในกันซิ่งครับเนี่ย เป็นรุ่นเหลี่ยมครับสวยงาม มี packing ส่งแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ